สวยมากจริง
อ่า
อ่ะล่าสุดค่ะ
ค่ะ
ลูกชายเข้าวงการเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ
ลูกชาย
นางมีลูกชายแล้วค่ะ
คืออุ๊ยตื่นเต้นเลย วันนี้เขา fitting ด้วยแบบแบบแวะไปให้กำลังใจเขาแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็คืออันเนี้ยต้องขอบคุณลุงโอ พี่โอพุ่มกับเนาะ ลุงโอเขาก็เคยเจอเล็กตอนที่แพทเล่นเกมเกมรักเอาคืนเนาะไอ้ตัวเล็กก็ไปเฝ้าเรา
อ่ะ
ก็คือเราอะพาไปกองด้วย แล้วพอในเรื่องเนี่ยเหมือนจะต้องพี่แพนพี่แพนเค้กจะต้องมีลูกอะค่ะเขานึกถึงเรา นึกถึงลูกเรา นึกถึงหลานนะคะ ก็เลยโทรมาแพทเองก็ตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าเขาโตแล้วเนาะ ก็เลยบอกว่างั้นแพทขอคุยกับลูกก่อนว่าเขาเล่นไหม เราก็คุยกับเขาว่าเรื่องเนี้ยหนูไม่ได้เล่นกับแม่นะ หนูว่าจะต้องเล่นกับพี่แพนเค้กแล้วก็มีลุงโอจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เขาดูว่าเขาจะเจอกับใครแล้วให้เขาตัดสินใจเขาบอกโอเคครับผมเล่น
อ่า
ใช่แล้วซึ่งแพทก็จะบอกอีกว่า แล้วแม่ก็ไม่ได้ไปด้วยเพราะแม่มีงานของแม่แม่ไม่ไปเฝ้าไม่ได้นะลูกอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคครับ
เออ
พี่แพนรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมที่เขาแบบ
มากโอ้แพทเซอร์ไพรส์มาก วันแรกที่เขาไปถ่าย teaser อะค่ะแพทกังวลมากคือคือแพททำงานแล้วแพทก็ถามเลขาตลอดว่า ใครก็ได้ช่วยช่วยถ่ายให้หน่อยได้ไหมแพทอยากรู้ว่าเขาโอเออเขาทำได้ไหมอะไรเงี้ยพอเขาถ่ายส่งกลับมาโอ้โหเราแบบ แล้วยิ่งพอเราเห็น teaser เราก็แบบ เออเขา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 ทำได้
เซอร์ไพรส์
คือเรียกว่าเลือดแม่แรง
คือแพทรู้แล้วจุดอ่อนของเขาคือแม่
อืม
เขาไม่
ถ้าถ้าเราอยู่
ถ้าไม่มีแม่ทุกอย่างจะดีหมด
เออ
ถ้าถ้ามีแม่ปุ๊บทุกอย่างจะเฟลหมด
เออ
ที่รู้อ่ะก็เพราะจากการขี่ม้าด้วยค่ะ เออเหมือน เหมือนคุณครูสอนขี่ม้าทุกครั้งที่เราไปเฝ้าอ่ะครูจะบอกว่าอยากให้คุณแม่ไปนั่งด้านในได้ไหม
ไม่ต้องให้เห็นไม่อยากให้เห็น
เพราะว่าเขาสมาธิเขาจะอยู่ที่เราเหมือนเราดุมากเหมือนแพท จุกจิกมาคะหรือดุมากจนเขากังวลว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่าแม่สายตาแม่กำลังว่าเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่โฟกัสกับคนอื่นเขาก็จะคอยเหลือบมามองเราว่าตอนนี้แม่เราอยู่ในอาการอะไร ก็เลยตัดปัญหาว่า แยกย้ายกันไปเติบโตเถอะลูก
อย่างแพทอย่างแพทเองเห็นแววในการแสดงเขายังไงบ้าง
เอาจริงๆไม่มีแล้วกังวลมากอย่างที่แพทบอกแพทกังวลมากเพราะเขาว่าเก่งกับแม่คนเดียวหมายความว่าพี่ๆจะเห็นเขาเต้นเก่งพูดเก่งอยู่ในช่องทางของแม่
อ่า
อยู่กับเรา แล้วเวลาเราพาเขาไปทำงานเรารู้สึกว่า เหมือนเขาทำได้แบบเรารู้สึกเขาทำได้กว่านี้อีกอะไรเงี้ยเนาะอาจจะเป็นเพราะเราจุกจิกแล้วเราก็คง คิดเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราปล่อยเขาไปจริงๆอ่ะ อ๋อ ไม่มีฉันเธอก็ทำได้ ทำได้ดีกว่าตอนอยู่กับฉันอีก
เออ
อย่างอย่างตอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยมีติวเข้มไหมคะว่าแบบท่องบทอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ไม่มีเลย
เออ
แพทอะวันนี้ก่อนออกมาทำงานอะแพทพูดกับเขาคำเดียวว่าให้ฟังลุงโอให้ฟังผู้กำกับเยอะๆเออไม่ต้องโฟกัสให้ฟังว่าเขาต้องการอะไร แค่นั้นพอ
เออเราไม่ช่วย train เหรอ
ไม่ค่ะ แพทเป็นอย่างนี้เลยแพทไม่สามารถสอนอะไรเขาได้ อารมณ์เราด้วย ไม่ต้อง train ในนี้เลยนะการบ้านเนี้ยแพทยังไม่ไม่สอนลูก เพราะ เราจะมีความปรี๊ดตลอดเวลาเราจะมีความว่าเอ้ยทำไมทำไม่ได้ตลอดเวลาใช่ไหมแพทตัดปัญหาว่าลูกเลิกเรียนมาเนี่ย ส่งเขาไปเรียนพิเศษเลยให้ครูเป็นคนสอน เราอะกลับมาเราจะจอยกันอย่างเดียวคือเราจะเล่นกันอย่างเดียว ในโหมดของเราคือเวลาลูกกลับมาการบ้านหรืออะไรเงี้ยไปไปไปคุยกับครูที่เรียนพิเศษ แต่อยู่กับเราอะเราอยากให้สนุกแล้ว เพราะเราเพราะเราไม่สอนละ
เรียก เรียกว่าเป็นเจ๊ดันเต็มที่ไหมหลังจากนี้
แล้วแต่เขาเลยคือทุกอย่างแล้วแต่เขาคือตอนนี้เขาแพทว่าเขากำลังหาว่าเขาชอบอะไรอย่างตอนแรกก็บอกชอบขี่ม้า ตอนนี้ก็คือไม่ชอบขี่ม้า เราก็บอกว่าไม่ได้ แม่หมดไปเยอะแล้ว
ต้องขี่ต่อ
อ่ะต้องกี่ต่อ
ต้องขี่ต่อ
ทำไมไม่บอกตอนที่แม่ยังไม่ลงคอร์ส
เออ
เข้าใจไหม
ตอนนี้ลงไปแล้วต้องอยู่ก่อน
อ่าเกือบซื้อมาแล้ว
อ๋อ
เกือบซื้อมา
ล่าสุดถ้าแม่ซื้อตัวนี้หนูจะขี่ม้าบอกอืม
เออ
ขี่ไปก่อนลูก
แล้ว
ให้มันแบบ
แล้วตอนนี้เขาสนใจอะไรเป็นพิเศษพี่แพทการแสดง
เออ เขาค่อนข้างที่จะสนใจทุกเรื่องยกเว้นการเรียน
<laughs> เลิศ
อันนี้จริงๆแล้วทุกคนบอกอุ้ยแพทอย่าไปพูดอย่างนี้แพทบอกมันคือเรื่องจริงฉันพูดได้เพราะเขาสามเขาสนใจระบายสีขี่ม้า
กิจกรรม
กิจกรรมเต้นอะไรโอ้โหเขาเรียนรู้เร็วมากอย่างคลิปล่าสุดที่เต้นกับพี่จันจิอ่ะทุกคนเซอร์ไพรส์หมด
อ่ะอ่ะ
บอกว่ามันจะมันมันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นอันนั้นคือเขานะเขาดูเราทำนะ
รอบเดียว เออ เออเออ เออเออ
แล้วบอกว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรื่อง
การเรียน
ท่องจำเรื่องเรียนเนี่ยเขาเอาหมด
เออ
อืม
อืม
อ่ะอย่างวันนี้ไปถ่าย teaser เขากลับมาเขา feeling เขายังไงบ้างเขาชอบเขามาเล่าอะไร
คือส่วนใหญ่อะอย่าง เขาจะค่อนเวลาเขาอยู่ที่ทำงานเขาจะเก๊กกับแม่มากๆเลยเขาไม่ค่อยพูดแต่เราก็จะถามแค่ว่าวันนี้สนุกไหมชอบหรือเปล่าโอเคไหมเขาก็จะตอบง่ายๆว่าชอบครับ
อ่า
จบเราก็คือจบถ้าเขาไม่ชอบ เราจะไม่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 กดดัน
อ่าเราฝากฝังกับผู้กำกับไว้ยังไงบ้างอ่ะด้วยความที่เป็นเด็กมันน่าจะ control ลำบาก
วันนี้เลยนะ
เออ
ฝากลูกแพทด้วยนะคะ
ไหวทุกคนเลยใช่ไหมพี่แพท
ไหว้ทุกคนฝากลูกแพทด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะถ้าน้องแบบเล่นไม่ได้ คือเราเรารู้เลยอ่ะ
เออ
เรามีแต่มืออาชีพ
เออ
พี่ป๊อกเปียธิดาพี่น้ำผึ้งณัฐนิกาพี่แพทโห
เออ โอ้โหประกบตัวแม่ไปเลยอะ
ขอโทษนะคะขอขอโทษไปก่อนเลยเขาจะมา
เออ
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
แสดงว่าตอนแรกๆพี่แพทก็กลัวว่าเขาจะเสียงานเหมือนกันว่าแบบเอาลูกเล่นไปเล่นเลย
กลัวแบบชอบแต่ว่าหลัง
เขาใหม่มาก
เออ
คือแพทกลัวอย่างเดียวว่าทุกคนนะคาดหวังนะเขาใหม่จริงๆตอนที่เขาเล่นกับแพทอะเขาขวบแปดเดือนเขาไปเต้นโยกๆเอง แล้วที่เห็นตามสื่อหรืออะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกเขาเก่งกับแม่ใช่ก็เลย แต่ feedback ดีค่ะลุงโอ๋ก็บอกว่า เขาทำได้แพทเขาทำได้
กลัวไหมว่าสมมติเล่นไปแบบยังไม่จบเรื่องแล้วไม่เอาแล้วแม่
กลัวมาก
ไม่เอาแล้วแม่
แต่คิดว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์
เออ
ตบเยอะไหมพี่แพทเรื่องนี้
ถามมาแล้ว
ทั้งทั้งเรื่อง
ไม่เยอะ
อ๋อ
อ๋อ ก็เลยลงใจหน่อยแล้วอกอะไร
ถามมาแล้วไม่เยอะ
อ่า อ่าอ่า
และอีกอย่างหนึ่งเราก็เลยบอกไปก่อนเลยว่า ลูกเราพูดไม่ชัดนะ
อ่า
เออ
คือบอกพ่อพ่อบกพร่องไปหมด
เข้าใจไหม รักค่ะจะเป็นรับนะ
เออ
หนูรักแม่หนูรับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องค่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าถ้าเรื่องนี้ผ่านก็อาจจะมีเรื่องสองเรื่องสามตามมา
แล้วแต่เขาเลยทุกอย่างคือแล้วแต่เขาเลยคือแพทเชื่อว่าตอนนี้เราเอ่อไม่เหมือนเราตอนเด็กๆเนอะตอนเด็กๆเราก็จะฟังแม่ฟังแม่เราให้ทำอะไรเราก็ทำตอนเราหกขวบอะแต่ตอนนี้ยุคมันเปลี่ยนไปเขารู้เรื่องมากขึ้น แพทก็ใช้วิธีการคุยกันเป็นเพื่อนนะคะก็อยากทำไหมไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำทำได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น
อืมที่จริงพี่แพทมีมีเรื่องที่ต้องบังคับเขาบ้าง
มีค่ะ
ยังไง
เอ่อพี่เลสจะจะเป็นแบบดื้อเงียบ เขาเป็นคนไม่เคยเถียงแม่แต่เขาแค่ไม่ทำอย่างเช่นเลส
อืม
โอเคเลสหนึ่งเลสสอง เลสลูกโอเคลุกเลยอย่างเงี้ย
อ่า
คือบางทีเขาเขาอินกับอะไรมากๆแล้วเขาก็จะเหมือนแบบหลุดไปเลยแล้วก็แบบอยากเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แพทอะรู้สึกว่าแพทโชคดีมากที่แพทมีเขาคือ คือพอเราอยู่กับเด็กคนอื่นๆเราจะรู้เลยว่า โหลูกเราง่ายมากง่ายมากๆในระหว่างที่คนอื่นพูดเยอะแยะมากมายลูกเราพูดคำเดียว ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้แม่ผมอยากได้อันนี้ อยู่ดีๆก็อยากได้เฟอร์บี้
อืม
อ่า
ถูกปะ
เออ
เออ
พยายามมาบิ้วเราเราพูดกลับไปคำเดียวว่า หนูเคยเล่นแล้ว
อ่า
แล้วหนูก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแล้วแม่ก็เชื่อว่าถ้าหนูได้เล่นอีกหนูก็จะเบื่อเหมือนเดิม ไม่พูดแล้ว
อืมแล้วด้วยอืม
ดูเขาโตโตเป็นผู้ใหญ่กว่า
เขาโตมาก ก็อายุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอะเจอผู้ใหญ่เยอะ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กแพทพาเขาไปทำงานตั้งแต่เขาสามเดือน
อืม
แล้วเขาก็กลายเป็นเด็กเลี้ยงง่ายกินง่ายกินข้าวกองง่ายอยู่กับใครก็ได้
อยู่กับใครก็ได้
อืม
แล้วก็ไม่โวยวาย ไม่เล่นจนเกินงามอะค่ะ
และด้วยความที่เรารักลูกขนาดนี้เนี่ยเราเคยตีลูกไหม
ตอนเด็กๆค่ะยอมรับเลยคือแพทเลี้ยงแบบโบราณเลยอะไรเงี้ยคือแพทลองมาหมดทุกวิธีแหละเข้ามุมก็แล้วอะไรก็แล้วคือมันไม่ได้ผลกับลูกเรา เราก็โอเคถ้าอย่างนั้นอ่ะเราก็จะพูดด้วยเหตุผลก่อน
โบราณมาเลย
ว่าถ้าสมมุติเธอทำนมหก เราเตือนแล้วนะเราถ้าหกเราจะตีแต่ถ้าไม่หกก็คือโอเคนางทำหกไงทั้งแก้ว
อืม
อืม
คำพูดของแม่ต้องศักดิ์สิทธิ์ เราก็ตีให้รู้ว่าเจ็บหลังจากนั้นน่ะพอเขารู้ว่าอ๋อ เวลาแม่บอกว่าตีเนี่ยมันเจ็บแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าแม่พูดแล้วจะต้องไม่ทำจะต้องไม่ให้เจ็บแบบนี้อีก
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่เคยตีเลยค่ะหลังจากนั้นก็แค่เรียก
อืม อืม
เขาก็เข้าใจอะไรเงี้ย
เขาก็จะดีดตัวไปเอง
แพทคือแพทบอกเลยว่าการเลี้ยงลูกอ่ะไม่มีแบบแผน
อืม
ไม่ไม่มีการแบบว่าบ้านนั้นเลี้ยงอย่างนี้แล้วเราเลี้ยงอย่างนี้แล้วมันจะ perfect หรือมันจะลงตัว
อืม
ขึ้นอยู่กับ วิสัยของพ่อกับแม่เลย แพทผ่านหมดแล้วเนอะ ตั้งแต่ลูกยังเล็กดราม่าป้อนกล้วยป้อนข้าวอะไรก็ไม่รู้เราผ่านหมดแล้วจนตอนนี้ลูกเราหกขวบแล้วแข็งแรงมากมันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าบ้านไหนถนัดแบบไหนเลี้ยงแบบนั้นค่ะขออย่างเดียวคือให้เขาเชื่อฟังเราเข้าใจแล้วเป็นเด็กดีก็พอ
อืมอ่ะแพทขอถามถึงเรื่องดราม่าก่อนหน้านี้เนาะ
ค่ะ
ที่ให้แฟนเด็กกราบเท้า
เออ เข้าใจเลยอะคือแบบบางคนเขาก็เฉยๆอะไรเงี้ยแล้วบางคนพยายามจะดราม่าคือเราเข้าใจเราอยู่ตรงนี้ซึ่งอันเนี้ยในตอนที่แพทคุยกับพี่นี้อ่ะเขาก็อยู่
อืม
เขาก็นั่งอยู่แล้วพี่นี้ก็หันไปถามเขามันก็คือเรื่องจริงคือเรื่องของเรื่องอ่ะเราก็เหมือนแบบเมาส์กับพี่นี้แหละอะไรเงี้ยเราก็เมาส์กันว่าแบบเขาทำอะไรบ้างวะอะไรเงี้ยแล้วในระหว่างที่คนเอ่อ research ข้อมูลนะคะ เรามีการ research ตรงนี้ไปแล้ว
อืม
แล้วเขาก็เลยมีประเด็นนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออคืออันเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่าเขากับแพทห่างกันสิบสี่ปี
อืม
แพทคือพี่เขา ผู้ใหญ่เลยอะ
อ่ะ
การที่เขาจะเคารพเราอะมันไม่แปลกแล้วแพทไม่ได้บังคับ มันไม่ได้เกิดจากการบังคับว่า
แต่ต้อง
ถ้าเธอไม่ทำแบบเนี้ย ฉันจะไม่คุยกับเธอนะไม่แต่เป็นการที่เขามาขอทำ เขาต้องเขาขอทำคือหมายความว่าเหมือนเขาไปดูดวงอะไรของเขามา แล้วดวงเขากับดวงเรามันเหมือนข่มกันมันเป็นสัตว์ใหญ่ทั้งคู่
ค่ะ
แล้วเขาก็มองว่าถ้าขัดกับเราอ่ะจะไปได้ไม่รอด หมอดูก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเธอต้องไหว้เขาทุกวันจากไหว้ก่อนเนาะ
อ่ะอ่ะ
ต้องไหว้เป็นการแก้เคล็ดว่าให้เขาอ่ะ เหมือนให้เขาแบบเอาให้เออให้ให้เคารพเราเหมือนแบบเรายอมนะ
เคารพให้เกียรติเคารพเรา
อ่ะอ่ะ
เรายอมนะหลังจากไหว้ก็เริ่มขอกราบ
เออ
เออ
เราตกใจไหม
ตกใจเราบอกว่าตลกแล้วตลกแล้ว เธอฉันไม่ใช่แม่เธอจ้ะ ฉันพูดเลย
เออ
ตลกแล้วไหว้ก็ตกใจแล้ว
เออ
ขอร้องว่าไหว้เฉพาะที่บ้านพอ ข้างนอกก็คือกูดูแก่เลยเข้าใจเปล่า
เหลือแต่ดอกมะลิ
สิบสี่ปีเข้าใจเปล่าอย่าได้ยกมือไหว้ข้างนอกเด็ดขาดขอ
เออ
นางก็แบบเหมือนนางทำแล้วนางรู้สึกดีมั้งตอนหลังก็เลยแบบขอเทิดทูนกว่านั้นอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเราไม่ได้บังคับ อย่างที่บอกเราไม่ได้เราแชร์กันเฉยๆซึ่งพอเราพอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นน่ะเราก็จะเห็นแบบคนหลายๆคนหลายๆมุมมองถูกไหมคะแต่สิ่งหนึ่งเลยอ่ะ หลายๆคอมเมนต์ที่แพทชอบเลยคือ เขาเคารพเราดีกว่าเขาตบตีเราไหม
อืม
เขาเคารพเราดีกว่าเขาแบบเอาเปรียบเราไหมอะไรเงี้ย แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาทำของเขาแล้วแพทก็ไม่ได้เป็นคนไปบังคับให้เขามาทำอะไร
อืมจริงรู้สึกไงที่
พอแก้เคล็ดแล้วมันเห็นผลกับชีวิตคู่เราไหม
ดีนะคะคือแพทว่าตัวเขาด้วยแหละคือจริงๆอ่ะ ล่าสุดเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามว่าทำไมแพทถึงคบแต่เด็ก เปล่าแต่เด็กเข้ามาหา
อ่า
คือไก่ต้องบอกน้องเราอ่ะก็เด็กนับก็ห่างกับแพทตั้งสิบสามสิบสี่ปี
อ่า
การที่แพทอยู่กับมันมันก็ดึงดูดเด็กเข้ามาหาเราด้วยด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ใจจริงๆอ่ะสเปคแรกๆเลยคืออยากได้คนที่อายุมากกว่าอยู่แล้วแต่ในเมื่อมันไม่มีอ่ะแล้วคนที่เด็กกว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเพราะทุกวันเนี้ย เขาที่เด็กกว่าสิบสี่ปีเขามีความคิดมากกว่าคนบางคนที่แก่กว่าแพทอีกหรืออายุเท่าแพทอีกแล้วความรับผิดชอบของเขาอะตลอดระยะปีกว่าที่ผ่านมาค่ะเขาไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย Day one ยังไงวันเนี้ย Day ที่สี่ร้อยของเขาอะก็เหมือนเดิม
มันมันผ่านค่ะพี่แพทอย่างเพราะว่ามัน
อ๋อแพทพูดกับเขาแล้วค่ะว่าขอดูอีกสักปีหนึ่ง แพทก็ยังพูดกับเขาเหมือนเดิมว่าแพทติดตรงที่ว่าเราห่างกันเยอะเกินไป
ตอนนี้เท่าไหร่ละกี่เท่าไหร่ละคบกันมา
ปีหนึ่งละค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้ให้สถานะเหมือนเดิม
ปี คือเรารู้กันอยู่สองคนแต่เรื่องจะมาเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ยแพทก็คุยกับเขาไปแต่แรกแล้ว
หรือเป็นเป็นเคล็ดด้วยไหมอ่ะ
ด้วยค่ะ เขาก็เชื่อเพราะหมอดูก็ทักเขาด้วยเช่นกันว่า อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว เขาก็บอกว่าดูหลายๆคนที่ผ่านมาเนาะ
เออ
แสดงว่าอีกปีหนึ่งถ้าโอเคก็คือแบบนี่แหละคนนี้แหละที่แบบว่า
อาจจะใช่ใช่ก็คุยกับเขาเหมือนกันคือแพทก็ยังเหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะ เอาจริงๆเลยนะ ยังไม่ เชื่อว่ามันจะดีได้
ได้อีก
ได้กว่านี้ได้ยาวเท่าไหร่วะ ได้เท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยตัวเรายังไม่มั่นใจในตัวเราเลยก่อนหน้านี้เราคิดว่าโอ๊ย คนนี้แหละแต่ก็เป็นเราเองที่แบบโอเคเธอไปเถอะ
อ่า
เรายังไม่ได้เลยอ่ะเราจะมามั่นใจอะไรกับเขาเราก็เลยบอกว่าเออถ้าเธอยืนระยะได้อีกสักปีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ไม่อย่าง
แต่เหมือนความเออแต่เหมือนความรักครั้งเนี้ยเนาะมันมันมาตีคู่กับแบบเรื่อง ดวงดูดวงอยู่แล้ว
ดวง งานทุกอย่างเลยอ่ะโอ้เขาดูดวงบ่อยกว่าแพทอีกเอาจริงงงบอกว่าหนูลูกหนูดูดวงบ่อยนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
นี่เรียกแฟนเหรอ
หนูลูกค่ะหนูดูดวงบ่อยจังเลยค่ะ
เธอเรียกแทนแล้วลูกเลย
คือมันตลกอ่ะเอะอะฉันน่ะเรียกเขามาดูเปิดไพ่ให้ฉัน
เออ เออ
อีนี่ต่อคิวแล้วหนึ่ง ดูอะไรนะคะแล้วเขาจะดูแต่เรื่องความรักอย่างเดียว
เออ อ๋อคือเขาอยากจะให้มันไปในทางที่ด
ใช่แพทก็จะแอบถามแบบพี่เขาดูเรื่องอะไรอ่ะ
ี
เปิดอันแรกเลยคือความรักเป็นยังไง
เออ
แก้ไขยังไง คือเราเลยโอ้โหพยายามเยอะเนาะ
เห็นเห็นความพยายามตรงนั้น
พยายามใช่เห็นความพยายามแบบ ในการที่จะประคองยังไงก็ได้วะให้อยู่กับอีนี่ให้ได้แบบ นานที่สุด
ประทับใจไหมประทับใจไหมทุกความพยายาม
โอ๊ยจริงๆจะบอกว่า สิ่งที่เขาทำมากกว่ามันมันมันทำให้เราแบบ ยังยังอยู่จุดนี้กันได้อะไรเงี้ยคือถ้าเขาไม่ได้เป็นแบบเนี้ยแพทเชื่อเลยว่ามันเราจบไปนานแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีความมั่นใจตั้งแต่เรื่องอายุอยู่แล้วแต่ว่าเขาพิสูจน์ว่าเฮ้ยอายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆจริงๆจริงๆค่ะจริงๆเลยเขาทำทุกอย่างจนแพทแบบ
แล้วเขาอยากอยู่กับเราจริง
เกินไปอ่ะ
พี่แพทเคยถามไหมว่าทำไมเธอต้องมาแบบขนาด
จริงๆเกินไป ถามบ่อยมาก
ๆแล้วนางตอบว่า
อยากทำอยากทำให้ แล้วเขาก็จะพูดเสมอว่าอ่ะเดี๋ยวดูนะจากวันแรกเนี่ย ว่าเขาเขาทำอะไรไว้วันวันจนไปเรื่อยๆเลยอ่ะเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเขาก็บอกเอาเดี๋ยวขอดูก่อน
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวขอดูก่อนเออขอดูก่อน
แล้วแล้วพอ แล้วจริงๆพี่แพทได้ดูดวงเรื่องความรักของเขา
ไม่คือคือดูอ่ะส่วนใหญ่อ่ะผิดกันเลยนะเขาจะดูความรักก่อนแพทจะดูงานก่อน
อ่า อ่า
งานเงิน
อ่า
ลูก
อ่า
แล้วค่อยความรัก
ความรัก
เออ
เพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะเห็นแล้วว่า step ของแพทอะความรักมันเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตไปแล้วหมายถึงความรักแบบชีวิตคู่อะค่ะมันคือสิ่ง
อืม
อันดับสุดท้ายไปแล้วเพราะนั้นเขาเลยรู้ว่าเขาควรจะอยู่จุดไหนในชีวิตเราถ้าเขาเรียกร้องมากเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ เขาจะสังเกตทุกครั้งเวลาแพทดูดวงหรืออะไรเงี้ยสิ่งแรกเลยคืองานงานดีไหมคะเงินดีไหมลูกชายเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ความรักล่ะ
เออ อืม
ถ้าเขาเห็นถ้าเขาถ้าเขาอยู่ในชีวิตเขาจะสังเกตเลยว่าหนึ่งสองสามสี่ของแพทอันดับที่สี่เลยคือความรักเพราะฉะนั้นถ้าเขาเรียกร้องขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
เออ
เขาจะต้องอยู่ตรงนี้ไม่ได้
เออ
แล้วถ้าหมอดูบอกว่าให้กราบเช้ากราบเย็นนะพี่แพทโอเคไหม
ถูกไหม
ถ้าเกิดให้มากกว่ากราบอ่ะ
อะไรนะ
มากกว่ากราบ
ทำอะไรกัน
แบบ
ไม่ต้องแล้วขอร้อง
ก่อน ก่อนออกจากบ้านอ่ะให้สวัสดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
ไม่ไม่ไม่แค่นี้ก็เยอะแล้วเอาจริงๆแพทก็บอกแค่นี้ก็เยอะแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แล้วแพทก็ยังถามอยู่ว่าทำจริงๆเหรอวะอะไรเงี้ย
เขาทำแบบนี้มานานแค่ไหน
ตั้งแต่วันแรกที่เขาดูดวงเลยค่ะ
อ่า
ก็ยาวมันเป็นปีอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ตั้งแต่วันแรกที่เขาดูดวงเลย
เรียก เรียกว่ากราบรายวัน
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันแล้วแพทก็แบบ
มีวันหยุดไหมคะ
วันแม่มีดอกมะลิมาไหม
มี
จริงปะเนี่ย
จริง
คือวันแม่เอาดอกมะลิมาเลยเหรอ
จริงจริง ฉันไม่ใช่แม่เขานะแต่คือแพทเชื่อว่าเขาเคารพจริงๆไม่ละหัง
เขามีมาล้างเท้า
อ๋ออยาก
รับไม่ได้เลย
เอายังนะ
ไม่ได้เลยคือแพทก็งงมากพวงมาลัยอ่ะเขาก็เขาเตรียมให้ลูกเรา
อ่าอ่า
แล้วเขาก็มีของเขา
ของเขาด้วยเขา
เออ
เราบอกว่าอีกนิดเดียวอ่ะฉันจะแบบอยู่ในจุดที่เป็นแม่เธอแล้วนะ
เออ
เขาบอกว่าเขาสบายใจ
เออ
อ่ะจบ
เรียกว่าตอนนี้เป็น
พระและบูชา
ใช่
แล้ว
แล้วที่บ้านเห็นกันทุกคนนะคะ
แล้วบ้านผู้ชายเขาว่ายังไงที่ลูกชายเขาทำแบบเรา
โอ้แพทก็ถามเขาว่าเขาก็เฉยๆคืออาจจะด้วยความที่อ่าบ้านเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ
เออ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเขาก็โตเองมาตั้งแต่เด็กคือเขาอะไปเรียนที่อังกฤษมาเจ็ดปี
อืม
กลับมาก็คือเจอฉันเลย
เออ
อืม
ความผูกพันใดๆอะซึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบไปกันได้ด้วยคือเขารักครอบครัวค่ะ
อ่า
เขาอะจะคอยแบบช่วยเหลือครอบครัวตลอดแบบใครกริ้งกลางมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเธอจ๋า
อืม
เธอต้องกลับบ้านไปหาแม่เธอทำแบบนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อฉันทำอยู่แล้ว
อ่า
เขาทำอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้เธอไม่ได้พิเศษกว่าแม่ฉันเข้าใจป่ะฉันทำอยู่แล้ว
อ่า เท่าเทียมกับแม่ฉัน
ถ้า
ใช่
เรียกว่าตอนนี้เป็น
เรียกว่าด้วยรักและเคารพรักและเคารพ
ไอ้รักและเคารพ
ด้วยรักและเคารพที่แท้ทรู
แต่แต่แพทก็บอกว่าถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออฉายาแพทคุณแม่ลูกสอง
ใช่ใช่ ตลกมาก
ได้สองตำแหน่งนะคะ ได้แฟนพร้อมลูก
เหมือนลูกชายคนโตกับลูกชายคนเล็ก
เออ
แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันอ่ะเหมือนจริงๆ
คนเล็กนะพี่น้อง
โอ้ยเราบ่นก็บ่นทั้งคู่อย่างเงี้ย
พี่แพทอย่างเขากราบแล้วพี่แพทจะมีกราบต่อไหมหมายถึงว่ารับไหว้หรือว่าอวยพรไหมหรือ
ไม่มี คืออย่างที่บอกอะค่ะแต่แล้วแพทเหมือนคนแก่เลยลูบหัว
เจริญเจริญอย่างนี้เหรอ
ขอบคุณแพทก็จะแบบขอบคุณขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจแบบป่ะพอเขาสวัสดีมาก็เออสวัสดีสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยเออเขากลับมาแล้วก็เออขอบคุณขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ สรุปแฟนหรือแม่
นั่นน่ะดิแต่ทั้งหมดเลยไม่ต้องดราม่าเลยนะคะคือทั้งหมดมันเกิดจากสิ่งที่เขาอยากทำ
อ่าฮะ
มันเป็นสิ่งที่เขาทำเราสบายใจ
อืม
แล้วเขารู้สึกดีแล้วก็โอเคเราไม่ต้องถามว่าเขาทำกับแม่กับอะไรเขาทำค่ะเขาทำ
โอเคค่ะ คุณแม่ลูกสองไปเลย